ฝึกอ่านประสมคำสระอามีตัวสะกด กอานอ การ ออานอ อาน จอานอ จาน ตอานอ ตาล ดอานอ ดาน บอานอ บาน ปอานอ ปาน ขอานอ ขาน สอานอ สาน ยอานอ ยาน พอานอ พาน กอามอ กาม ออามอ อาม จอามอ จาม ตอามอ ตาม ปอามอ ปาม ขออามอ ขาม สออามอ สาม ยออามอ ยาม ชอามอ ชาม ถออามอ ถาม กอายอ กาย ออายอ อาย จอายอ จาย ดอายอ ดาย ตอายอ ตาย บอายอ บาย ปอายอ ปาย ขออายอ ขาย สออายอ สาย ทออายอ ทาย พออายอ พาย คออายอ คาย ยออายอ ยาย หออายอ หาย กอางอ กาง ออางอ อาง จออางอ จาง บออางอ บาง ปอางอ ปาง สอางอ สาง ยอางอ ยาง คอางอ คาง กวอางอ กวาง ดอางอ ดาง ดางไม้เอก ด่าง ตอางอ ตาง ตางไม้เอก ต่าง ขอางอ ขาง ขางไม้โท ข้าง ชอางอ ชาง ชางไม้โท ช้าง ยอางอ ยาง ยางไม้เอก ย่าง บอานอ บาน บานไม้โท บ้าน